สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคที่สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับเจ้าตัว Open Cab ที่ขายดีของทาง Ford อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้บอยด้วยแล้วกันนะครับ แล้วหลังนี้เลยครับกับเจ้าตัว Open Cab นะครับ XL Plus นะครับรุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวบอกเครื่องยนต์ก่อนตัวนะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ รุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะอ่ะมาดูกันบอยได้เปลี่ยนแปลงอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้าที่เป็นไฟหน้า C-clamp ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ของเดิมนะครับก็จะเป็นไฟฮาโลเจนธรรมดานะครับ อันนี้บอยได้อัปเกรดเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ข้อดีของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับก็จะได้เป็นในเรื่องของสีสันนะครับที่สวยงามนะครับแล้วก็มีความส่องสว่างมากกว่าเดิมนะครับก็จะมีไฟ daytime running light ที่วิ่งตัวนี้ให้นะครับพร้อมกับลูกแก้วด้านในนะครับเดี๋ยวจะบอยจะใส่ insert ให้นะ ตัวลูกแก้วด้านในนะครับมันเป็นไฟหรี่เราสามารถเลือกสีได้นะครับมีทั้งสีน้ำเงินนะครับสีขาวหรือสีแดงลูกค้าเลือกสีได้นะครับส่วนกรอบนะครับที่อยู่รอบลูกแก้วนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะจะเอาเป็นเหลี่ยมแบบนี้หรือเป็นกลมก็ได้นะครับพร้อมกับไฟหรี่นะครับตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่ที่เราเปลี่ยนให้เป็นสีขาวเพื่อจะให้รับกันนะครับของเดิมจะเป็นสีส้มนะ ถัดมาที่กระจังหน้านะครับกระจังหน้านะครับของเดิมจะเป็นโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับอันนี้ได้เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับของเดิมคืนลูกค้าไปนะครับใส่กระจังหน้าตัวใหม่ไปที่มีฟอนต์คำว่า F O R D ตัวนี้นะครับพร้อมกับตัดตัวหนังสือลูกค้าสามารถเลือกสีได้คันนี้ตัดเป็นสีดำตัดขอบขาวแบบนี้นะครับพร้อมกับไฟสิวด้านบนที่เป็นสีส้มสามจุดแบบนี้นะครับตะแกรงรังผึ้งขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็รับลมดักอากาศได้ดีแล้วก็ระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ มาต่อกันที่อุปกรณ์มาตรฐานนะครับก็คือเจ้าตัวตะขอลากจูงด้านหน้านะครับที่มีให้อยู่หนึ่งจุดนะครับตัวเริ่มต้นยกสูงของเราจะมีให้หนึ่งจุดนะครับอยู่ที่ด้านซ้ายมือแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ อ่ะวนมาที่ด้านข้างนะครับก็เป็นในเรื่องของคิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วที่มีหมุดนะครับหมุดตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเราแปะด้วยกาว สาม เอ็ม นะครับส่วนตัวคิ้วล้อนะครับเรายึดยังไงก็ไม่หลุดนะวิ่งไงก็ไม่หลุดนะเพราะเรายึดจากหมุดตัวเดิมด้านล่างตามซุ้มด้านล่างนะด้านบนนะครับเราจะเก็บงานด้วยซิลิโคนแล้วก็แปะด้วยกาว สาม เอ็ม นะครับสเปคช่วงล่างด้านหน้านะครับก็จะเป็นปีกนกอิสระสองชั้นนะครับพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงให้กับลูกค้าด้วยช่วงล่างของ Ford นี่ค่อนข้างที่จะหนึบอยู่แล้วนะครับผม มาต่อที่ยางกันบ้างนะครับตัวยางนะครับตัวนี้นะครับเป็นแม็กของอ่าเป็นลายดอกไม้นะครับเป็นเป็นแม็กลายดอกไม้ขนาด สิบหก นิ้วนะครับรัดกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับตัวนี้ขนาดยางจะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับ มาต่อที่แก้มข้างนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะตัวนี้เป็นเทอร์โบแบบ วี จี แปรผันนะครับเราจะ รอบตัวรอบหรือ กำลังแรงม้านะครับจะจะมาไวกว่าเทอร์โบปกติทั่วไปนะครับผม ด้านข้างนะครับก็จะมีในเรื่องของ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่กระจกที่เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับกระจกสองเลนฝั่งด้านข้างสองข้างนะครับก็จะเป็นแบบเลนปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ในเรื่องของการพับนี่จะไม่ใช่พับไฟฟ้านะแต่เลนของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็จะขยายใหญ่มากขึ้นทำให้เรามองวิสัยทัศน์ด้านซ้ายด้านขวาได้เต็มตามากขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาด้านข้างก็จะเป็นลายสติกเกอร์นะครับที่เราสามารถเลือกได้เองนะแต่ถ้าลูกค้าคิดไม่ออกนะครับบอยมีให้เลือกกว่า สี่สิบ ลายนะครับลูกค้าก็เลือกก็ได้หรือจะออกแบบมาให้บอยก็ได้บอยมีทีมงานตัดอย่างแปะตัดแล้วก็แปะอย่างมืออาชีพด้วยนะครับ ถัดมาที่เบ้าครับตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ากันรอยนะครับปกป้องกันเป็นรอยเวลาเราเปิดประตูนั่นเองครับพวกเล็บพวกแหวนอะไรพวกนี้นะครับส่วนกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้แบบนี้แล้วนะ นะครับเป็นกุญแจแบบพับได้แบบนี้นะครับมีปลดล็อกให้เป็นรีโมทหนึ่ง หนึ่งดอกนะครับแล้วก็กุญแจธรรมดาอีกหนึ่งดอกนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็มีคิ้วกันสาดให้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับพร้อมกับตัวฟิล์มนะครับที่เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเปอร์เซ็นต์ฟิล์มสี่สิบ หกสิบ แปดสิบลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับอันนี้บอยจัดให้เต็มๆเลยนะครับ ถัดมาด้านหลังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเจ้าตัว roll bar ก่อน เป็น roll bar เหล็กแบบแขนยาวแบรนด์ Outlander จี ที นะครับ roll bar ตัวนี้นะครับก็สามารถไปอัปเกรดในเรื่องตะแกรงสัมภาระได้นะครับจะมีรูติดยึดตะแกรงสัมภาระให้ลูกค้าแบบนี้ลูกค้าอยากติดจากโชว์รูมไปเลยก็ได้หรือลูกค้าจะไปอัปเกรดอนาคตก็ได้นะครับพร้อมกับตัวหูจับแบบนี้เลยนะครับส่วนสเปคด้านหลังในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับเป็นดีเซลนะครับเราสามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ นะแต่ต้องเป็นดีเซลนะแล้วก็ในเรื่องความจุของถังอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ลิตรนั่นเองนะครับส่วนช่วงล่างสเปคด้านหลังก็จะเป็นแหนบนะเป็นแหนบแล้วก็เป็นโช้คนะครับแต่โช้คปี สองพันยี่สิบสอง ของเรานะครับจะย้ายมาอยู่นอกแคสซีแล้วก็ยังเป็นโช้คไขว้อยู่เพื่อเพิ่มในเรื่องของการรับน้ำหนักและการทรงตัวที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับไล่ต่อมาด้านหลังเลยก็เป็นในเรื่องของการครอบไฟท้ายนะครับมีไฟหน้าครอบฝาถังแล้วก็มาครอบไฟท้ายให้แบบนี้นะครับไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่มีขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับดีไซน์ใหม่ยังไงนะครับในเรื่องของไฟเลี้ยวกับไฟถอยจะอยู่ที่เดียวกันแบบนี้เลยแต่หลอดตัวนี้นะครับก็ยังเป็นหลอดแบบไฮโดรเจนอยู่นะครับการใช้งานพวกนี้ก็ทนทานนะครับเวลาเปลี่ยนก็ราคาไม่สูงนั่นเองนะครับ ในเรื่องของ เห็นไหมกันชนท้ายนะครับของเดิมไม่มีจากโรงงานนะว่าเปลี่ยนเป็นกันชนท้ายแขนโอบแบรนด์เดียวกับตัว roll bar คือแบรนด์ Outlander นะครับพร้อมกับ หูลากจูงที่เป็นสีแดงแบบนี้ให้กับลูกค้า ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ มาต่อที่ฝาท้ายอะฝาท้ายก็จะมีลายนะครับสติกเกอร์ที่คาดมาถึงด้านหลังพร้อมกับไปเน้นตัวคำที่ว่า Ranger แบบนี้นะจริงๆนะจะไม่มีนะอันนี้บอยแปะเพื่อเพิ่มในเรื่องของความโดดเด่นของเจ้าตัวคำว่า Ranger นั่นเองนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัว Open Cab นะครับที่เป็นรุ่นขายดี ขายดิบขายดีเลยนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของทาง Ford นะที่เป็นแคปเริ่มต้นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาถูกที่สุดในท้องตลาด ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาหาบอยได้ที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า เดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรมาให้นะครับ วันนี้บอยชาโคนะครับที่สาขาพระแดงอยากมาดูรถก็มาหาบอยได้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ